สาวหยังก็
ຊື່ສຸກເດີ້
สาวสุก โอ้ เฮียนบ่ ยังเฮียนบ่
ໂດຍ ຮຽນ ມ.7.
ม.7 เออ
17
17 ปี เออ 17 ปี เฮียน ม.7 พี่น้อง สาวสุก ป้าโธ่ คนไส คนปากเซเฮานี่บ่
ແມ່ນນະ.
เออ อยู่กับปากเซเลย เป็น
ເປັນໝູ່ກັນ.
อ๋อ โสดบ่
ໂສດສະໜິດ.
นี่ <laughs> หาเนี่ย สบายดี
ສະບາຍດີ.
สาวหยัง
ຊື່ເອມมี่.
อ้าว สาวเอมมี่ หยัง โอ้ หอมหมากม่วงไข่
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍມາຢູ່ກັບນ້ອງລັດ ອ້າຍ Khamseng ຢູ່ຕະຫຼາດ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຫ່າງຫາຍກັນໄປດົນເນາະ ບໍ່ໄດ້ພາກັນຍ່າງຕະຫຼາດຈັກເທື່ອ ຕັ້ງແຕ່ນ້ອງລັດອັນນັ້ນພຸ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ຕັ້ງແຕ່ຄາວຮຽນ.
ນີ້ກໍເລີຍພາກັນມາຍ່າງຕະຫຼາດອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຫຼັກ 8 ອັນນີ້ຫຼັກ 8 ຫຼັກ 8 ເໜືອບໍ່? ເໜືອຫຼືໃຕ້? ຫຼັກ 8 ເໜືອເນາະ.
ຫຼັກ 8 ໃຕ້.
ຫຼັກ 8 ໃຕ້ບໍ່ນີ້?
ເໜືອກໍຢູ່ທາງຕະຫຼາດສົມບູນ.
ໂອ້
ເປັນແບບຕະຫຼາດລຸ້ນບຸກເບີກຂອງພວກຂ້ອຍຄາວຮຽນ.
ບໍ່ເຄີຍຍ່າງເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄັ້ງແລກເດ້ນີ້. ເປັນຕະຫຼາດມາຍ່າງຍາມແລງໆເນາະ.
ເອີ ແມ່ຄ້າເລີຍ ຄືວ່າສະດອກ ເອີ ມັນມີຫອຍອັນນັ້ນນະ ໂອ້ ນະ 60,000. ໂອ້ຍ
ກໍຄືເຮົາຊິພາກັນມາເລາະຊື້ຂອງໄປກິນເນາະ. ມື້ນີ້ຊິໄດ້ເດີນທາງໄປບ້ານອ້າຍສິດ 240,000 ພີ່ນ້ອງ ສິດ 230,000 ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍັງເຫຼືອເງິນ 230,000 ໝົດແລ້ວເນາະ ຈ່າຍໄປ. ແມ່ນ ຊິໄປບ້ານເພິ່ນຄັ້ງແລກເນາະ ກໍເລີຍມາແວ່ຊື້ເອົາຂອງກິນ ຫຼືວ່າ
ຈັກທາງເອົາເຮືອນໄດ້ຢູ່ ເຄີຍໄປຢູ່.
ຊິພາກັນເຮັດຫຍັງກິນຈັ່ງເບິ່ງກັນໄປພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ມາເລາະຊື້ຢູ່ຕະຫຼາດກ່ອນເນາະ ກັບນ້ອງລັດ.
ນ້ອງລັດ
ນ້ອງລັດເພິ່ນກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບອີກແລ້ວ ມື້ອື່ນນີ້ ມື້ສຸດທ້າຍອີກແລ້ວ. ໂອ້ ຄົນຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງ ຍາມແລງ.
ເຂົ້າມາ
ວ່າແຕ່ແດດ ແດດອ່ອນໆ ເຂົ້າມາໂລດເນາະ ເຕັມໂລດເນາະ. ແດດແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າທາງພຸ້ນແດດຄືທາງພີ້ຢູ່ບໍ່? ຕອນນີ້ອັນ 41 ອົງສາພີ່ນ້ອງ ຢູ່ປາກເຊເຮົາ ຖືວ່າແດດສູງແຮງເນາະ ແດດແຮງຫຼາຍ. ກາງເວັນນີ້ອອກແຕ່ເຮືອນບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີຍຕອນນີ້ 4 ໂມງກວ່າພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ພາກັນມາຍ່າງຢູ່ອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຊື້ຫຍັງໄປກິນເນາະ. ໂອ້ ໄຟແຍງຜັກຫວານ.
ຜັກກາດຈອງ.
ຜັກຫວານ.
ອັນນີ້ມັນຊິເປັນແບບຄ້າຍໆ ເຂົາຂາຍຕາມລະດູການເນາະ ກໍຄືພວກຜັກສັດປ່າ ຜັກປ່າ.
ນີ້ນະ
ນີ້ນະ ໂອ້ຍ.
นี่กระโพดเฮ้ย
หลายแฮงพี่น้อง เหมือนคนหลายรถหลายพี่น้อง
บุญบันบุญบันบุญบันเลย ผู้สาวก็หลายหลาย ก็มาเลาะซื้อของ ไป
เอาบ่ล่ะ
เอาอยู่บ่เลย
เอ้าก็ถาม
ไอ้เพชรก็ต้องเอาไผอีตู พอมัก คองมักอีแล้วพอคองมักอีเลยนี่ ได้ คุยกันกับอ้ายซิดเพิ่นเนาะ สิออกไปบาดเพิ่นครั้งแรกบ่ฮู้ว่า บ่มีข้าวสงสัยเฮาได้ซื้อออกไป บ่ทันได้นึ่ง
บ่มีข้าว
ซื้อเอาไปจัก10,000หรือ15,000ก็ได้ มีอยู่ดอกทางออกพุ่นแหละ
มีบ่
หึ เอาอยู่ไปเลยบ่เอาก็ไปติเลย
เอากินแนวใหม่
เออ ไป ไปพี่น้องเราไปเรื่อยๆเนาะ โอ้คนก็หลายอยู่พี่น้องยามแลงๆนี่เขามาซื้อเอา
เฮ้ย เขา
มื้อวานนี้ก็ซื้อกินเลย
เขาหุงอีหยัง
ให้ตังหมดไปตั้งว่า500
ซื้อมาไปกิน
เบิดไป น้องรัดมานี่ก็ เบิดไปหลายเติบ กินนำกันนั่นแหละบ่แม่นว่ามีแต่เจ้าดอก
แม่นตัวนั้นของข้อย เออ บ่ได้จับหน้าเมียเลยโม่ แม่นบ่
ฮะ
แม่นบ่
ก็จับอะไรเมียนี่แหละนี
เออ่มันเลยไปแล้วมันเลยไปแล้ว
ไป น้องรัดคือหุ่นดีแท้ว่ะ
บ่แม่นแล้ว
ฮะ
บ่แม่นแล้ว
หุ่นดีอีหลีจ้ะ <laughs> ไป
เก็บเด้อจะมาปิดกล้องแล้วนะ
ไปพี่น้องเดี๋ยวสิขออนุญาตเลาะซื้ออีกจักเล็กจักน้อยนะบ่ฮู้สิซื้อหยัง
เดี๋ยวไปพบพ้อกันอยู่เรือนไอ้ซิดค่ะ
ไปพบพ้อกัน เฮือนสิครั้งแรกพี่น้องที่สิพากันไปเนาะ
จะจักทาง
น่าจะมีบ่าวจ้อนบ่าวหยังหลายๆคนเติบพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ เพิ่นว่ามื้อนี้มีถ่าย MV เพลงหยังนี่แหละ เพิ่งอาก้อยก็บ่ตื่นหรือยังเนาะ ถ้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ป๊าดพี่น้อง
น้ำใหญ่ในจอกนึง
พิเศษเนาะ พิเศษเนาะ เป็นจั่งใดคือคิดอยากน้ำลำไย
แน่มากแล้วก็เห็นแล้วก็คิดอยากเลย
เออสั่นบ่ ถามเขาบ่ล่ะจอกเท่าใด
เจ้าเท่าไรสาว เอาแล้ วว่ะ พอนะ
เอ้า
2,000
เอ้าก็ให้ได้10,000
สิอุดหนุนผู้สาวเงินบ่พอ
ผู้สาวก็บักงามพี่น้อง เอานะขอนำเคยถึงนะ ในโทรศัพท์
โอ้มันเป็นส้มเลย
เอ้า ดูดเบิ่งบัดนี้แซ่บอยู่บ่ เอ้า
อ้าวยังบ่ทันปิดอยู่
อยากเบิ่งหน้าคน เป็นจั่งใด
เอาซื้อให้เมียแหละดูหน่อยหนึ่ง บ่ได้ซื้อให้เจ้า ไปพี่น้องโอเคเดี๋ยวออกเดินทางนำกันเนาะมาเบิ่งว่าการเดินทางของเราสิไปแบบใดพี่น้อง เพิ่นว่าไปเรื่อยๆเนาะเพิ่นว่าเลาะ ริม อิหยังกำแพงอันมจ.ไปเลยเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวเราสิตามเพิ่นไปเป็นระยะๆพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ก็ พากันมาฮอดแถวๆวิทย์กำแพงโรงเรียนมจ.แล้วพี่น้องแต่ว่า เฮามาเรื่อยๆเนาะเฮาก็ถามเพิ่นแต่ว่า ถามก็ มันบ่ร้อยนะพี่น้อง เพราะว่ามันสลับซับซ้อนแฮงจะเบิ่งนี่ถนนหนทาง มันแบบว่า
ติดแบบนั้นนะเนี่ย
มันแซกหันแซกนี่นะพี่น้อง ทางแดงทางนี่ หลายบ่อนเนาะแต่ว่าเฮาก็ พยายามติดต่อแล้วก็เพิ่นก็พยายามให้ข้อมูลที่มัน โอเคนะพี่น้อง ไปเรื่อยๆพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิพ้อหรือบ่นี่เอ้า หนาโยงแล้วตอนนี้ ข้าวก็หิว
ใช่
น้องรัฐก็หิวส้ม ได้เลย แวะซื้อข้าวมานำพี่น้องบ่ได้ไปปั่นเนาะบ่ทันได้กินข้าวซ้ำพี่น้อง นี่ตอนนี้ฮอดวัด
เอาแล้ว
ตอนนี้ฮอดวัดแล้ว วัด ทางแวะเข้ามานี่ตัวนี้
ไปทางร้ายแบบพี่น้อง
นี่พี่น้อง นี่เนาะวัดเฮาไปซื้อเลยบ่
เออ นี่ควรซอยนี่ก็นี่ เป็นไรซอย
ไงกุ้มพี่น้องครับแต่ครับยากรถมีขาดครับอ้าวโอเค เดี๋ยวจะน้อยฮอดที่ดอกพี่น้อง
ถ้าเบิ่ง
<laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ว่าสิฮอดจักโมงพี่น้อง
พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะนี่จอดรถไว้อยู่นี่อันนี้คือเฮือนอ้ายซิด204,000เพิ่นสร้างเองเพิ่นเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้แล้วเทื่อพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งว่าอ้ายซิด204,000คือไผเพราะว่า FC เฮาก็
สาวงามงาม
FC Khamseng ก็บ่อาจจะบ่ฮู้อ้ายเพิ่นเนาะแล้วก็ FC อ้ายเพิ่นก็อาจจะบ่ฮู้ Khamseng เนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่า อ้ายซิด203,000
204,000
204,000เนาะว่าเป็นไผผู้ใดเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง หลายๆคนก็อาจจะเห็นผ่านๆไปนำเนาะหลายๆคนก็อาจจะบ่เห็น
บางคนก็
มื้อนี้เฮาก็ซื้อ
ได้ยินชื่อ
มักตองเนาะเพื่อสิมาตำส้มสู่ทีมงานกินนี่แหละเพราะว่ามื้อนี้มา ถ่าย MV น้องๆเพิ่นเนาะ MV ของบ่าวจอนพี่น้องอยู่
กับ
อันนี้บ่ฮู้ว่าหลักเอิ้นหลักเจ็ดบ่
อืม
เอิ้นหลักเจ็ดเนาะ
อืม
แต่ว่าดินแถบนี้เป็นดินแบบเป็นภูนิดหน่อยภูเพียงอะนะพี่น้องภูเนินๆเนาะ เพิ่นน่าจะแบบปลูกผักเห็นบ่นี่ต้นมะม่วงเนาะ
ไหม้เบิดแล้วพี่น้องมันแดดหลาย
แดดแรง41องศามื้อนี้ คันบ่ค่ำก็ออกจากเรือนบ่ได้ เดี๋ยวมาให้น้องรัฐตำบักตองสู่ทีมงานกินเนาะแล้วก็ สิไปเบิ่งว่าทีมงานพากันเฮ็ดหยังเนาะ โอ้มีแต่ผู้สาว
ว้าวสาว งามอยู่เนาะอันนี้อาจจะสู้งามเลย
ไปถ่าย เขาเฟรมนำบ่ ผู้สาวก็ย่างไวอีหลี <laughs> นี่ก็คือเฮือนแม่ของอ้ายซิดเนาะ เฮือนแม่เฮือนพ่อโอ้บรรยากาศพี่น้อง คักแฮงอีหลีพี่น้องเนาะ คักบ่
ตะเวนตกอีก
คักบ่น้องรัฐ
นี่สิตะเวนตก
อยู่แบบนี้เนาะคือสิม่วนเนาะถ้าแบบว่ามีไผมีพื้นมีน้ำให้มันสะดวกสบาย
ต้นดอกไม้ก็จะตายเลย
ต้นดอกไม้ตายเบิด โอ้ ทางใดทางไป ทางใดทางเขา
ตอนนึง
เขาทางหัว โอ้บ่าวจอนเนาะ พามาแต่ไสเด้ นางเอก MV งามแท้เนาะ ตาเนี่ยก็น่าฮักอะลี
บ่ได้งาม
งามทั้งงามทั้งน่าฮัก เนี่ย เขาเสียงสูงดีที่ได้เนาะ ได้ทั้งคนงามและทั้งคนเก่ง
ปิดบังอะไรหรือเปล่า ปะทุกคนเดี๋ยวเราสิไปตำบักตองเนาะ
น้ำพัวๆเลยน้ำ เอ้าทีม พักยาชีสมัครน้ำใต้เนาะ <laughs> เออบวมน้ำใต้เลย โอ้ผู้บ่าวได้อทั้งคนได้ โอ้ MV พี่น้อง MV อ่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะไอ้น้องรัตน์เพิ่นไปตำบักตองก่อน ต้นมะฮุ่งต้นมะฮุ่งเฮ้ย โอ้โหโอ้ <laughs>
เปียกเว้ยเนาะ
สวัสดีอาซิด
สวัสดี
นี
บ่าวคำแส่งเนาะ
เจ้าของ
บ้านหน้าเฮาเนาะ
สถานที่ ก็คือ
เอือบเฟือสถานที่เนาะ
บ้านอ้ายเพิ่นเองเนาะเป็นบ้านสวนพี่น้อง
แม่นแต่ว่า
สุดยอดแฮง
มะเขือจากบวมน้ำเนี่ย
<laughs> ตายเบิดนะ
<laughs> ตายเลย
เบิ่งนะใต้ขาดน้ำใต้บวมน้ำ
เป็นหยังเนาะว่าแต่ละมื้อเขาก็โหดร้ายอยู่แล้วเพราะว่ามันแดดอยู่เนี่ย
ลิขสิทธิ์บ่เว้ย บ่มีนะ
บ่มีดอก
เออ ปาโธ่สวัสดีผู้สาว
ตามชื่อภาษาเลยติ
สาวสาวหยังก็
ชื่อสุกเด้อ
สาวสุกโอ้เฮียนบ่ยังเฮียนบ่
โดยยังเรียน ม.7
ม.7เออ10
17 ปี
10 17ปีเออ17ปีเฮียนม.7พี่น้องสาวสุกปาโธ่ คนสายคนปากเซเฮานี่บ่
แม่นนะ
เอออยู่กับปากเซเลย เป็น
เป็นหมู่กัน
อ๋อ โสดบ่
โสดสนิท
นี่ <laughs> โอ้ยิ้มแล้วตั้งนั้น <laughs> อัน
บอกได้คำเดียวบ้านแตกแสดกขาด
บ่าวนุ่น บ่าวนุ่นมันยิ้มเปื่อยๆ <laughs> เอาเนาะ
เราเป็นคนอารมณ์ดี
เบาคำแสงว่า
เออ
แม่นบ่แม่นก็คือเนาะ
ลืมลูกลืมเมีย
ให้บ้านแตกสลายขาดไปเลย
ไปต่อ โอ๊ตโอ๊ตคือเก่าเหรอใช้ไรอยู่ว่าละมาตองนี่ฮะ
ได้อยู่ที่ต่ำเลย
คือว่าท่านจำ
ต่ำแล้ว
จำ
เห็นผู้สาวแล้วก็ ปะให้น้องรัฐเพิ่นตั้มโดนแล้วมาหาผู้สาวก่อน
เอ๊ะถามนางเอกนี่ชื่อจะได้นางเอกฮะ
ใช่เลยบ่เบิ่งหน้าเนี่ยสบายดี
สวัสดี
สาวหยัง
คือเอมมี่
อ้าวสาวนี่ อิหยังกัดแขวอยู่ <laughs> โอ้ยเนาะ
ตอนนี้ข่อยว่าได้มาโฮดน้ำดอกไม้ดอกข่อยมาอันนั้นเฮ็ดให้น้ำท่วม <laughs> มันบวมน้ำคือสิอิ่มแห้งในตอนนี้
ยังพอ
มื้ออื่นเลยมื้ออื่นเลยบ่ได้อันนี้รดน้ำเลย
แม่นมื้ออื่นบ่
มา
เออโฮดไว้มื้อนี้เลย
ต้องโฮด มื้อเดียวจบ
เอ้าข้าวซัก
จอวะ
มาคู่นั้นมาพี่ใกล้ๆกันพี่
ก็ได้อยู่ก็ได้
<laughs> โอ้แน่นอนนะโปรดักชั่นเฮา
ตัวเล็กสั้น โอ้ยบวงติดอะไรกันนะ
สาก บ่แม่นแบตตู้บ่บ่แม่นเนาะ
เอาเวิร์ดเวิร์ด
ตอนนี้ทุกคน ตอนนี้
สิเมาอีกทีนั่น
เออ เอามาเดี๋ยว
นี่ก็บ่ทันได้อยู่เนาะตัวนี้
บอก Khamseng เมาได้ไหมเด้อแบบนอนได้ไหมเนี่ย
เมาเลยเมา
ไม่เกี่ยวเปล่าพวกเขาเกี่ยวเปล่า เออกันเลยให้เราสอนเนี่ยค่ะนี่ฟิวแบบจับอันนั้น
อ๋อ
เออตอนนี้ก่อนตอนมอบน้องสาวอันที่เอาไปเด้อเอาไปเด้อจ้ะ
ตอนมอง ตามสบายเลยเดี๋ยว
เออ
เอาเลยไอ้กินถาเด้อ
เอามาเก็บเลย
แกะอีกที
เป็น
จะคือผ่าออกว่าเออเอาไปเถอะเอาไปเถอะเดี๋ยว
ไม่โดนน้อง
นี่มากบอกมากบอกเอาไปเถอะเด้อเดี๋ยวเอาใหม่เด้อ
เอาเลยเดี๋ยวเอา ใครกันนี่
แต่ว่าบักนนนี่บังตาเด้อบักนน คนกับตัวหน่อยๆมันนางข้างเนี่ย
เพราะว่าเล่า
มันควรจะไปนั่งไก่ครับคนนั้นเนาะ
เออเนาะ บอกเขาจะบอกหมอลุกไปนั่งข้างนั้นไป
เออ
เออเออ
นั่งข้างนั้น ชาไก่โหด
เอา
ไม่อยากว่านังเลยไม่เอาไปท้าแล้ว
เอาเด้อบัดนี้จะเกี่ยมบอกหมอนั่นก็อันนั้น บอกว่าเอาเลยเด้อเด้ออีทางมาเอาเด้อเด้อหนึ่งสองไป
เบิร์ดเบิร์ด
ไปดู
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
นั่นนี่แม่
คัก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 อ่ะ
ได้เบิร์ด
เออ บอกมาเนี่ยมึงไม่ได้ว่าเออ
เอาไปเลย
เออ
เลยเลยเลย
ไปเลย
ตามสบายเนาะ
เอาไปเลยตามสบาย
เออมือนั่นเรื่องดินมือนะครับ
เลยเลย
เฮ้ยไป ไป ไป ไปไป กินหาเด้อ ไป
ไปไม่ได้
มาดิมาดิไป
ไปแล้วไปเลย
เมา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 
ไปเลย
แล้วก็เก็บ
เมาเมานอนคอหักนอนคอปินลงเตียง
เออบัดนี้จังเก็บก่อนเก็บอายเลยก่อน อายหม้อก่อน
มีโดดไปเลยไปเลยไปเลยทั้งนั้น
มันหมวกบ่ท่า
หมอ หมอพัดว่าไปนอนอยู่หมอน
พายางแบบจับมือยางออกไปเด้อ
จะเอาหัวเออปิ้นมาทางปีแบบ
แบบ happy ending
มันตลกตลกตัวล่ะ
นักแสดง <laughs> มาเป็นนักแสดงเลย
สองคนเลยนะสองคู่
ประกอบ
ครั้งแรกเอ้า
เนาะ สองคนเด้อ
เปิดโซ่ได้เลย
สิ ลงหรือสิเจ๊ง
ไปยางพาก็เออได้อยู่แล้ว
ก็เบิ่งกันไปเอาอีหลีพี่น้องตอนนี้รู้สึกว่าเอาทั้งเอาทั้งหอ
หัวคู่เดียวเลย
สองแน่นอน
หัวมันจะแฮปปี้
มันเป็นการแสดง
เออไปย่างใกล้
อาการพอจ้ามือแต่ก็
แล้วแล้วพี่น้องตำบักตองเนาะ พากันมา
อืมสิว่าเข้ม
เอาแบบคอมเมนต์นะ แซ่บ
บอกนึกว่าไปดูที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวก็
เอาแบบ เอาแบบคนบูจักนะคอมเมนต์แบบคนบูจัก เอาแบบคนรู้จักกันก่อนเอา
จากกัน
คนรู้จักกัน
คนจักโอ้แซ่บอยู่
โอ้ก็ที่หนึ่งแล้วบอกที่คนเราจังตั้งมักต้องเนี่ยเราเนี่ย
ก็ที่หนึ่ง แซ่บอยู่
เอาแบบคนบูจักเอา
ใช่ป่าวะ
กูเป็นตัดสิแตก
อย่าหาเห็นแค่เกลือนะ
เสียเหตุจักเดียว
ก็ขี่
จับยอกแกง
นี่ผู้สาว หลังจากถ่าย MV แล้วพี่น้อง
น้องเราก็เสียแคลอรี่ไปได้เติบ
เกลือแตกเกลือแต้นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะได้หดต้นไม้เบิดสวนหนึ่ง
กูสิแล้วเนาะ แสดงว่า แต่ละมื้อนี่บ่ค่อยมีคนโหดมื้อนี้
มีที่ว่าดีใจไอ้ต้นมะเขือก่อนมันเป็นเบาไหลเย่นะ
เย้นี่แต่บ่ตายหรอ
กูรอดแล้วตอนนี้ก็
ให้ก็ให้ไล่ผัวมันจะว่าน้ำท่วมกูแล้ว
ยิ้มโฮยิ้มใจ
จนหายใจบ่ออก
หากจนเปลี่ยนกันมา โอเค
นี่พี่น้องน้องรัฐเพิ่นตำบักตองเนาะซื้อมา โลกว่าบ่โลบ่เท่าไหร่บ่ทั้งโลซะ
โน่น อย่าได้ 10 กรัม
10 ขีด เออ10 ขีด
10 ขีดก็แพงเลยแต่ว่าเนาะ
โล10,000คือว่า
10,000
ตำสู่กันกินพี่น้องจมมันอยู่มื้ออดเว้น
ก็แสดงว่าขีดหนึ่ง1,000
เออขีดละ10,000
บ่าสิพาไอ้ซิไป เอาหมักจอก เบิดล่ะ
โอ้ยเนาะจักสิเว้าเฮ็ดหยัง
อืม
ยังอยาก มันเบิดล่ะ จมยาเป็นทิศละ
บ่อยากกินเลย
น้องอยู่โก๊กมันเหรอไร
มื้ออื่นก้อยกระป้อมเนาะ
นี่แหละอยู่โก๊กอยู่
แล้ว
เอาเบิ่งแต่คลิปคืนนี่แหละ
สารวัตร
นะ
เว้นไปกิน
นะมื้ออื่นก้อยกระป้อมเนาะเออ
เมื่อตั้งแต่มื้อคืนในผู้
ตอนแร งก้อยไข่มดแดงเนาะ
เออ
บอกกันตั้งแต่
เห็นตา
เป็นนัดกันขึ้นเลย
มื้อคืน
ที่เฮาเว้ากันฮะเออ
กระป๋องมันบอกก็3 มื้อแล้วแหละ
อืม
3 มื้อแล้วบอกเรื่องกระป๋อง
กระปอมตายซ้ำเถื่อนนะ
เออ
กระป๋อมก็นอนถ่าอยู่มื้อใดเด้มันจะเอา
ถ่ายเพลงนี้ยังบอกตั้งแต่ทิศหลังผม บอกตั้งแต่ทิศหลังมาได้ตอนนี้ผมมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเออมื้ออื่น
อายจะให้คักเลย
มือได้เลย
เสื้อแม่พงพี่น้องมื้อนี้ก็ บวกผสมกับไทย MV เนาะ MV เพลงมาหลินบ้าน สิทธิ์200,000 203,000
ม่วนอยู่บ่ ม่วนอยู่บ่มาบ้านเขา
ฮ้อน อากาศฮ้อน อยู่ไสก็ฮ้อนคือกันแหละพี่น้อง ปากเซเฮา41 องศา
ใจนางเอก MV
เอ้ย หลายคนเนาะ มันฮ้อน นางเอก MV เฮา ส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลาย ส่ำนั้นแหละ มีแต่ว่าฝากไปติดตามรับชมเนาะ ให้กำลังใจทีมงานเฮาคือเก่า ทาง
โปรเล็กชันเฮา
ทุกช่องทางเนาะ ที่เฮ็ด ทางเฟซบุ๊ก แล้วก็ยูทูบเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางจอนนี่ มือปราบ
คนละคนนะ
อันช่องอีกช่องหนึ่งของอันนั้นไอ้จอนนี่ตัวนั้น
ไอ้จอนนี่เนาะเป็นอยู่ฝั่งไทยเนาะ แล้วก็ซิด
ซิดหยัง
ซิดชาแนลเนาะ เป็นน้องทาง น้องหอยเนาะ แล้วก็เป็นช่องยูทูบอีกช่องหนึ่ง
แต่ว่านางยังอยู่บ่ทันแม่นอยู่ ที่ว่ามันตามช่องยังบ่ทันแม่นอยู่
ยัง หลักๆ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาเบิดสู่ทุกคนเลยพี่น้องเนาะ
บ่ว่าสิเป็น
บ่ว่าสิเป็น
เอาอีกแล้ว
บ่จบ บ่จบ เอาพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า EP หน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ปลายาวนะ
เสร็จ เสร็จ ม่วน
ยังบ่ปิด